รีบเก็บก้อนที่ไก่มันจะไม่แย่ง โอ้ my god เข้าบ้านหาอะไรกินด่ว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 น กินนี่กินนี่ อะไรเน่าไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ย อาหารเน่า แล้วเร็วนี่เก็บอ่ะเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยช่วยทอด โอเคมีสองอันนะคะ จำเตรียมคราฟก่อนเอ่อไฟ มีสองอันเป็นตะเกียง เลิศ โอ้โหปิดก่อนเลย มันเติมตะเกียงได้ไหมอ่ะ อันนี้คิดไม่แน่ใจนะคะว่าเติมตะเกียงยังไง โอเคแล้วก็เก็บอันนี้ไปเก็บอันนี้ด้วย มีอุนจิอยู่นะคะแล้วก็มีเชือก เชือกทำไมมีเส้นเดียวอ๋อ โอเคมีเกียร์ เดี๋ยวนะเราต้องซื้อทองมาปะ เอ่อ นี้น้ำแข็ง ไป ตูดหมูเก็บไว้ในนี้แล้วกันนะ เรียบร้อยอ่ะไป เมื่อกี้มีเมล็ดพืชโอเค อันนี้ เมล็ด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 ขอบใจนะนก โอ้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 เดี๋ยวมันมาแย่งกิน เอ้ยมันกินอะไรไปอ่ะ มันไม่ได้กินพืชของเราใช่ไหม โอเคเราไปรีบทำธุรกิจขายของก่อน โอ้ขี้อุจิของใครคะ อ๋อของคุณนะคะโอเคค่ะ วิมันหน้าร้อนแล้วเหรอ หน้าร้อนแล้วเหรอหรืออะไรทำไมมันแดงๆส้มๆวะ เฮ้ยมันแดงๆส้มๆขอบคุณค่ะ หนูต้องการเห็ดไปซื้อไปดูเห็ดก่อนไหมร้านขายเห็ด ตอนนี้ต้องการเห็ดเขียวหรือของเพิ่มสมองอะไรก็ได้ที่เพิ่มสมองได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุปกรณ์ของเพิ่มสมองของเพิ่มสมอง ถ้ามียาของพี่ก็ซื้อไว้ก่อนอู้นี่ไง ขอบคุณค่ะ ซื้อนี้ไปด้วยแล้วกันเมล็ดกาแฟไม่รู้ไปทำเอาไปเอาไปเป็นผักส่วนหนึ่งของส่วนผสมได้นะคะ ถ้าป้าแกวิ่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วตอนกลางคืนอะ ป้าแกอาจจะแบบ ติดบั๊กอะเข้าใจอารมณ์นั้นแล้วเราก็ขโมยของได้หรือเปล่าหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจ คืออยากขโมยของไม่ใช่อะไรจะได้ไม่ต้องซื้อ คุณลุงขอบคุณค่ะ โอเค นี่อ่ะ ขอบคุณค่ะ ซื้อของในร้านนี้กัน ซื้อ อุ้ย อู้ เบอร์รี่ สุดยอดไปเลยนะคะ คุณเอาเบอร์รี่มาขายแบบเนี้ย ข้าวโพดเหรอ อ่ะ ซื้อข้าวโพดหน่อยได้แล้วกันนะ อ่ะ ข้าวโพด อันนี้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งบาท มันฝรั่งซื้อ เชือก รู้จะทำอะไรวางไว้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค นั้น อ่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ขายนะคะ โห กำไรมากเลยนะเนี่ย อันละสี่บาทขายอันละหนึ่งบาท อืม คุณไม่รู้เหรอคะเนี่ยว่าเขารับซื้อกันอยู่ในราคาแบบสี่บาทอะไรเงี้ย ถือเป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ บาย เก็บ นี่ ขอบคุณค่ะ โอเค เออ เราเอาอุนจิใส่อย่างเงี้ยแล้วกันนะ จริงๆไม่ต้องปลูกเยอะขนาดนี้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> คือไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะ หิน มาทำแปลงผักเพิ่มอีกดีกว่า แต่ว่าไม่มีเมล็ด ต้น คุณถอยนะคะ คุณควรถอยค่ะ เขาจะทำงานค่ะคุณ คุณคะถอย ไม่ลุง ลุงหนูจะทำงานตรงนี้ลุง อะไรของลุงเนี่ย โอ๊ย พวกนี้นี่แม่ง เกะกะละลานชาวบ้านไปทั่ว เก็บไป อึ๊บ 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 ทำไงดีกับสมองเราเนี่ย เฮ้ย เก็บ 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 โอเค เก็บทันว่ะ โอเค เดินขึ้นไป มีไหนไหม เราไปขายของทำตังก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะ ขายของค่ะ ขายของ เฮ้ย เราต้องซื้อทองเลยปะ ซื้อทองซื้อที่ไหนอะ เอ๊ะ ซื้อทองที่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม้ซื้อไหม ไม่เอาอีก คุณลุงคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ไม่มีใครขายเก็บขี้ หนู หนู หนูเพิ่งไอ้เก็บขี้คุณมานะเนี่ย มันมีอีกไหมอะ ลุงเสื้อเขียว ลุงเสื้อเขียวขา ไม่มีเหรอ เก็บขี้ฟรีอีก ช่างมันเถอะ คิดว่าเป็นบริการชุมชนนะคะ นี่นี่นี่แลกตังค์แลกตังค์ นี่แลก โอ้ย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 ค้างค้างค้างเออ เออ ซื้อนี่หนึ่งอัน ซื้ออีกหนึ่งอัน นี่อะไรวะเนี่ย เอ้ย น่ารักอ่ะ น่า น่ารู้ อยากรู้ว่าอะไรคืออะไรอ่ะ แต่เดี๋ยวขอแล้วกันนะ เราต้องซื้ออันไหน ต้องค้าไปไหนก่อนนะ นี่อะไรอ่ะ เออ น่าจะเก็บเหล็กมาลองดูนะคะ ว่านี่คืออะไร พวกนี้อะไรกันแน่ มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ ทำของต่อไปอ่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่ล่ะ อันนี้ อันนี้ นี่ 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 โอ้ มันคืออะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ my god แพร ไม่เอา เอา อาวุธปะ ไอ้ของที่เอาไว้วิ่งเร็วคืออันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ หรืออันนี้ หรืออันนี้ รู้สึกต้องซื้อทองมาอีก เอาปิดร้านเหรอ ปิด ปิดทำไมลุง หนูจะซื้อของลุง ปิดแล้วค่อยมาใหม่พรุ่งนี้นะ ไม่เข้าใจหรือไง บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาไงเรา ก็ลุงก็ตื่นอยู่อ่ะ หนูก็หนูจะซื้อเลยอ่ะ มันมีเวลามันเสียเวลาหนูไหมล่ะเนี่ยฮะ หนูมีตังค์หนูจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ไหมอ่ะลุง ทำไมลุงเป็นคนแบบนี้อ่ะ ก็หนูจะซื้ออ่ะ ทำไมไม่ขายอ่ะ อีกนิดนึงก็ไม่เอา หนูขอเปิด หนูขอเป็นคนแรก ขอเป็นลูกค้าคนแรก ไม่เข้าใจเหรอ อุ๊ย ทำไม หน้าตามันฟ้าฟาง ลุง มาเติมของเร็วๆดิ ช่วยดันเอานี่ เอาลุงจะเข้าไปติดข้างในทำไมอ่ะ ลุง เติมของ โอ้ย ลุง ไม่ลุงจะติดมาอย่างนี้ไม่ได้นั่นหนูจะซื้อทอง ลุงคะ ลุงคะ ลุง ไม่เอา ลุงอย่าทำอย่างนี้ ลุงหนูจะซื้อทองอ่ะ ไปก็ได้วะ เฮ้ยแย่แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า มา โอ้ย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 จามโอ้ยฟินฟินหนู โอ้ยแย่แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า ระบาดแล้วเริ่มจะจามแล้วค่ะ โอ้หน้ารู้สึกฟื้ซีเซียวฟ้าฟาง เออ ถ้าเราจะซื้อ ต้องซื้อร้านนี้ ไม่รู้จะมีทองให้เราไหมอะดิ อีตาลุงนั่นแม่ง อันนี้ค่ะ ขอเดินดูรอบแรกรอบแรกก่อนนะคะ โอ้ ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะวันนี้ วันนี้ขายผักอะไร อ๋อ มีข้าวโพด ขอซื้อ อุ้ย โอ้โห เราลงของแพงด้วยนะแม่ง เอ้ย น้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งดีไหมนะ พึ่งดีกว่า ต้องการสมอง เราต้องการสมองมากตอนเนี้ย เรามีเห็ดเขียวอยู่นี่หว่า โอ้ มีตัวแร่เหล็ก เก็บอุจิ ขอบคุณค่ะ โอ้ คุณทำดีมากเลยนะ แบบนี้เพื่อสังคมมากเลยนะ เขาไม่เป็นไรค่ะ หนูเป็นคนที่คิดดีทำดี มีน้ำใจอบอ้อมอารี โอ๊ย อย่าตกสิของค่ะหนู เอ้ย เกือบให้ผิดคน ให้ผิดอัน นี่นี่นี่ ขี้ใครเอ่ย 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 โอเคดีค่ะ ขอทองหนึ่งก้อน ไม่ขายอีก โอ้ my god ไปตายเถอะซาร่า เห็ดวันนี้มีเห็ดขายไหมคะ อ้อย วันนี้มีเห็ดขายไหมคะต้องการเห็ดค่ะ ว้าว คุณป้าน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณค่ะ โอเค เราไปกลับบ้านเลยดีกว่า ทำอาหารเตรียมเมนูที่ นั่นแหละค่ะ โอ้ ขายสักนิดนึง ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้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  my god โอ้ my god ต้องเตรียมสมองแล้วอะทำไงดีอะ เมนูอะไรที่ว่าสมองได้วะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ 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 เดี๋ยวนะ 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 เออ เห็ดเผาก่อนนะ ทำเห็ดเผาก่อนแล้วกัน โอ้ย นี่ นี่ เอ๊ะ ถ้าฆ่าตายมันก็จะสมองเพิ่มใช่ไหมโอ้ย อุ้ย อือเออ มันเป็นฤดูที่แบบจงใจให้เรา โอ้โห สมองตื่นตันมากเลยอะ โอเค อันนี้ อันนี้นะ อันนี้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มีสามอันนะคะ โอ้ย ห้าอัน เรามีเกาะงูกี่อันนะ
Surprise!
เกาะงูมีสองใช่ไหม มีวิญญาณ ทุกข์ทรมาน เอ้ย เดี๋ยวมันก็ตกไปข้างๆ แล้วก็เก็บไม่ได้อีก เออ โอ้ my god ตูดหมูด่วน ตูดหมู ตูดหมู โอ้ย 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 เชือก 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 จำได้เรามีเชือกอันนึงนี่ เออ เชือก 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 เออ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 เดี๋ยวนะ ขอวางก่อน ขอวางก่อน แล้วก็ประตูหมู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 หนึ่ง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  โอเค ป้องกันสมองไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ทีนี้ เอ่อ นี่คืออะไรอะ อะไรเหี่ยวไปก็ไม่รู้นะคะ โอ้ my god โอ้ยอย่าหล่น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  เราอาจจะต้องทนไปก่อนนะ ตอนเนี้ย แต่ก็สู้กับมันตลอดไปก่อน โอ้โอ้ my god โอ้ my god กิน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  โอเคจริงๆ น่าจะกินวุ้นไปเลย จะได้ อิ่มๆหน่อย เมนูเพิ่มสมอง เมนูเพิ่มสมองเลยนะ เอ่อ ขอดูรูปก่อนนะคะ อุ้ยอุ้ยเอ่อ ขออนุญาตดูแผนที่ดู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 เมนูนะ เมนูเพิ่มสมองรู้สึกจะ ถ้าจะให้เพิ่มสมองดีๆต้อง เป็น ผลไม้ที่มันเป็น แดงๆที่เราไปเจอในป่าเมื่อกี้ ซึ่งถ้าเราเดินฝืนเดินไปก็อันตรายมากเลยเนี่ย ไม่น่า work ค่ะ โอเค ก่อนอื่นก็ craft ของก่อนดีกว่า ใช้ทองสองแล้วก็ เอ่อ อันนั้นหนึ่ง โอ้โอ้โอ้อย่าอย่าหล่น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 ไม่เอาไม่ดีไม่หล่นไม่หล่นนะลูกนะ โอเค มีมัน โอเค เอ่อ เนื้อ โอ้ย หินปะ เราน่าต้องใช้หิน หินบล็อกอะ โอ้โห my god โอ้ย ลงกระจุยกระจายหมดเลยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอานี่ใส่เป็นนี้ก่อนก็นั้นอะ หินบล็อก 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 นี่เราทนไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังไงก็เรายังไหวยังไหว หินบล็อก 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 โอ้ย หนึ่ง สอง โอ้ยอย่ากระตุก อย่าค้าง อย่าค้าง โอเค นี่อะไร นี่มันไม่ใช่นี่ จะว่าไปไอ้ไม้เท้าวิ่งเร็วอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ไม้เท้าวิ่งเร็วอยู่ไหนอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของที่เราจะเอา ไม้เท้าวิ่งเร็ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอค่อยๆค่อยๆดูนะคะ เออ ภาค Hamlet ใช่ไหม เออ ไม้เท้าวิ่งไวอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ย นี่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 แน่ นี่ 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 โอ๊ย โอ๊ย นี่ อุ๊ย ชิบหายสองตัว เคลียร์ ตู้เย็นอ่ะ ตู้เย็น โอเค ตู้เย็นทำได้แล้ว โอเค ทำไปก่อน โอ้ my god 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 เมื่อกี้ พี แอ็ก เราพังไปเหรอ มันไม่ควรเอาพวกนั้นไปตีอ่ะ เดี๋ยวนะ เราควรเอาอันเนี้ย เชือกหนึ่ง หรือไม่ก็ไปซื้อเอาเลย ไม้ อันนี้สาม แล้วก็ไม้บอร์ดหนึ่ง ไม้ ไม้อะไรก็ไม่รู้สามนะคะ ซึ่งจำได้ว่ามีนี่หว่า ไปไหนวะเนี่ย ไหนๆก็เข้าบ้านไม่ได้นะคะ เราไปที่อื่นก่อนก็ได้ วันนี้เรากลับบ้านไม่ได้ สมองหรือสาม ปล่อยมันลดไปเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังไงมันก็ มันก็ มันก็ไม่ ไม่ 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 มันก็ลดรัวๆอยู่แล้วอะ ตังเราไม่ได้หล่นใช่ไหม แม่งระแวงตังหล่น โอ๊ย ไม่ได้ ไม่มีอ่ะ คุณลุงขา จริงๆตอนขายของน่าจะแบบได้ ได้สมองเพิ่มด้วยเนาะ ถ้ามันได้ด้วยมันจะได้สบายเลยอะ อึ๊บ วันนี้มีอะไรขายอะ โอ้ เพิ่มเลือดไม่เอานะคะ เฮ้ย ต้องรีบออกจากที่นี่แล้วล่ะ ต้องรีบออกจากที่นี่ ไม่เอาอ่ะ อย่ามาตอนนี้ดิ โอ้ my god ช่วยด้วย โอ้พระเจ้า โอ้โห คุณคะทำยังไงดีคะ บ้านเมืองพังป่นปี้ไหมคะน่ะ โอ้หิน โอ้หิน จะแย่เอานะ โอ้ my god หนูขอโทษ มันพังบ้าน ว้าย ไม่ โอ๊ย นี่จะไล่อีกเหรอ ขนาดนั้นอ่ะ มันมีหมูตายด้วยนะ มันมีหมูตายนะ แกจะ มันจะ มันจะกินเราแล้ว มันจะกินเราแล้ว ไม่อ้าอ้าอ้า ไปไหนอะเราโดนดูดไปไหน เอ๊ะ เรากลับยังไงคะ เรากลับยังไงล่ะ จากที่นี่เราจะกลับยังไงอะ วิอะไรอะ มันคืออะไร เอ๊ะ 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 คืออะไรอะ อะไรก็ไม่รู้อะ ที่นี่คือที่ไหน เราจะตายอย่างนี้เลยเหรอ เราจะจบ part ปิดเกมอย่างนี้เหรอ ไม่ได้นะ ไม่ได้ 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 ทำไงอะ ออกจากที่นี่ยังไง คืออะไรวะ กระทาสามร้อยเป็นมนต์ไง แม่งเอ้ย จามก็จาม เอ้ย เอ้ย เออ เอา เอา มันคืออะไรฟาดแล้วมันดูเหมือนไม่มี damage เลยวะ มันคือที่ไหนเนี่ย มันพาเรามาเป็นอาหารนกเหรอ หิวข้าวด้วยทำไงดีอะ จะมีผีเสื้อมีอะไรกินอยู่พอ แต่เราจะออกกลับจากที่นี่ยังไงอะ pickaxe ได้ไหม อุ้ยรูอะไรอะ รูอะไร เราลงไปแล้วจะเป็นยังไง ลงไปไม่ตายใช่ไหม คล้ายๆโตไปไม่โกง โอ้ย อันนี้คืออะไรอะเจาะได้ไหม โอ้ย กูเก็บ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 ไม่รู้คืออะไร เอาไปก่อนแล้วกัน อู้ อู้ โอ้ เดี๋ยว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 นะจ๊ะน้องสาวจ๋า อย่าทำอย่างนี้กับแม่ ฆ่ามัน แม่เอ้ยจามก็จาม ตี นี่ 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 โอ้ย เก็บ เก็บ เสียจังหวะ ตีก็ตีตีตัวเงาตีไม่ยากนะ โอ้ย เหลือหก เหลือสอง ชิบหายแล้ว เหลือชิบหายแล้ว ลงถ้ำเลยดีกว่า เราต้องทำเชือกก่อนเลยค่ะ หมวก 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 ใจเย็น ใจเย็น Gibpuri เดี๋ยวไม่ตายหรอก โอเค เสื้อเกราะล่ะ เสื้อเกราะทำยังไง เฮ้ย เชือกสอง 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 Gibpuri ไม่เป็นไรนะ ไม่ตายหรอกนะ ไม่ตายหรอก ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ย ไฟ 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 ไฟอยู่นี้ ไฟอยู่นี้ เอาไงเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ คือเชือกไม่มีค่ะ ไฟจุดไปก่อนแล้วกันนะคะ โอเค โอ้ย แย่แล้ว ต้อง ต้อง ต้องกินอะไรพลังชีวิตแล้วล่ะ กินนี้ทางชีวิตก่อนนะ นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้ my god เออ ควรทำโล่ไม้ ผมต้องใช้แปดว่ะ ทำอาวุธไปก่อนไหม อาวุธก่อน อาวุธก่อน มีอุนจิอยู่ เติมฟืนเข้าไป มันมีอุนจิหลายอันด้วยจริงๆ เอ่อ ทิ้งไว้ก่อนไหม เผื่อตอนนี้ต้องการพื้นที่ให้ ให้ขยับตัวได้ค่ะ โอ้ย สิบสอง เจ็ด โอ้ย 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 นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ สโตนเอจ ไข่อะไรก็ไม่รู้นะคะ กินได้ไหม กินเพิ่มอะไรอ่ะ เพิ่ม เพิ่มเลือดหนึ่งเหรอ ก็ยังดีนะ เพิ่มเลือดหนึ่ง โอ้ย โอ้ย อย่าเก็บ อย่า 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 โอเค เพิ่มเลือดเป็น โอ้ ร้อยกว่า โอเค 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 สมองศูนย์เลยอ่ะ โอ้ย อย่ารอดไปเนี่ย ตอนนี้นะคะ ที่คิดแผนเอาไว้นะคะ ก็คือขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ไปเด็ดหญ้า เด็ดหญ้าเสร็จ เดี๋ยวเราเอานี้ อันนี้คิดไม่รู้มันคืออะไรนะ ไม่รู้ด้วยว่ามัน มัน มัน มันช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะ โอเค